สายพานตาจระเข้ลูกโลกอย่างเป็นทางการนะไวๆครับ
แข่ง และโป้งก็ได้นะครับ สนามโน้นจะเป็นแข่ง
ครับคู่ต่อไปครับแปลกโยนไปปิกโล
บั้งไฟนะครับบั้งไฟนะครับบั้งไฟ
หมายเลข 9ครับคู่ที่16ครับ
ยิงขอฝนบึงนารางครับ
กับช่างโอ๊ 122ครับเชิญครับหลังจากนั้นคู่ที่17ครับหัวบ้านแอม
ยิงขอฝนนะครับ
เจอกับช่างเป็นพิจิตรนะครับถูกต้องครับหลังจากนั้นคู่ที่ 18 อนุสรณ์ครับเสียขวัญหลังเบิ้ง64หลังจากนั้น
บึงนาราง ลงครับทางโน้นลงขาลงครับ หมุนติ้วลงมาครับไปเจอเครื่องบินหรือเปล่าครับ
เจอใครครับแปดโดนบายปิกโกโล25คู่ที่19ช่างมาครับ
ประมาณนี้นะครับ
แล้วคู่ที่20 อ้าวเล่นก็ได้ตัวดีครับช่างนางวัยรุ่นหมดสี่ตองขอทำเลยครับวัยรุ่นเงินกล่อง39กับผีดิบไปวัยรุ่นทุนเมีย20อะไรวะ
ไปดูทางโน้นครับเป็น
หมายเลข28 2ไม่ใหญ่เลขเยอะคู่นี้หวยจะออกแม่กูซื้อไม่ถูก
มาอีกหนึ่งคู่มาครับอีกหนึ่งคู่ครับ
อย่างนี้ไม่ได้โม้เลยครับหลอสนามหลอสนามจะไปหนองตัวหลอขณะนี้สายบ้านสายฟ้าคู่นี้ครับ
ไปหนึ่งคู่ครับเปลี่ยนมุมมองครับมุมมอง วัยรุ่นครับวัยรุ่น เจ้าเส้นชัยครับ โอ้โหกระเด็นครับตรงนี้ครับ อีกจุดนะครับ
พิกโลครับเป็นฝ่ายชนะไปครับ คู่ต่อไปครับครัวบ้านแอม69กับช่างเบนพิจิตร130ครับเชิญครับ
นะครับ โอ้เสียงเนาะจะแข่งไหวแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าติดขัดแล้วอ่ะ
อะไรมันชื่ออะไรเนาะอะไรปิกโกโล
นะครับดูอีกจุดนะครับ
หลังจากนั้นให้เตรียมตัวคือเสียขวัญหลังปึ้ง64กับแปดโดนไปพิกโกโลหมายเลข25ก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับจากรวมถึง
มองหลายๆจุดนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับอีกหนึ่งจุด
ช่างนางวัยรุ่น64ตอง1กับหมาป่า11ครับ
มานี้ครับบรรยากาศ
ครับ 17 9 จุดสตาร์ทหรือยังเอ่ยผู้17 ครับ
สนามน้องจะสนามบั้งไฟนะครับ จุดไปสองกระบอกแล้ว
หัวบ้านแอมครับ
มาดูโน้น
กับช่างเบสพิจิตร แต่ก็รอชมมาเยอะนะไม่ว่าจะเป็นผู้ชมอยู่ทางบ้านก็ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นบ่าวไทยบ้าน ไม่ว่าจะเป็นต่อโต้โมดิไฟ โอ้ ก็ สะดวกก็ชมที่นี่ไม่สะดวกก็ชมอยู่ทางบ้าน เราพยายามจะจัดแข่งขันให้ต่อเนื่อง
สนามนี้ครับดูสนามข้างในบ้างครับ
เพราะฉะนั้นอย่าฟังพวกผมเพลินนะครับเขาจับเวลาคน3 นาทีผมไม่เช็คด้วยเองคุณได้เลยกรรมการบอสผู้บรรยายผม
มาคันเดียว อ้าวอีกคันไม่มา อ้าวคันนั้นฟังอีกแล้ว มาคันเดียวครับ อ้าว
เบรกไม่อยู่เลย
เอ๊ะ
ไม่กล้านั่งอยู่นั่นนะ วันนี้นี่ตัวของคุณกุ้งไปเลย หัวบ้านแอมครับเริ่มแล้วครับตอนนี้เขาจับฉลากกันนะครับ คนเรา อะไรแล้วกับเวลาอยู่กับทางเบสพิจิตรเนี่ยมึงเจอกันมึงไม่เมาแย่เลยมันมีครัวด้วย ไม่เมาก็หยิบมา
มาดูมุมมองทางนี้บ้างนะครับ
เอาแล้วครับครัวบ้านแอมดูแดงนะครับ จะผ่านครับเป็นได้หรือเปล่า ทำได้บ่อยที่ทางเบสเรียกมาเจ้าภาพทำได้หรือเปล่า ทำได้เอาไปยก
ครับ
กรรมการพร้อมผู้ใหญ่พร้อม
ครับเริ่มครับเริ่มปล่อยครับมาแล้วครับ
โอ้ยเราหันใจไว้ทันตาไม่นะหายใจเท้าไม่โตครับตัวชั่วของเราไปลูกแดงไป
ตัวนี้ครับ แรงนะครับแรงจริงนะครับ
ครับแน่นอนครับตัดสินให้ ลูกแดงครับครัวบ้านแอมครับครัวบ้านแอมลูกแดงเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้ครับ คู่ที่17ผ่านไปมาจนคู่ที่18ครับเสียขวัญหลังตึก ลูแดงหมายเลข64เกมประ